ES Clean Podcast ระบบบริหารจัดการงานบริการทำความสะอาด นำเทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการทำงาน เพื่อให้บริหารงานได้อย่างสมบูรณ์ และนี่คือ ES Talk
สวัสดีครับผมภูสิทธิ์นะครับ วันนี้ เป็นเรื่องของการพูดคุยกัน กับที่ผู้ที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญ ทางด้านงาน Facility นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์มุมมองใน เรื่องของการทำงาน นะครับ EP นี้จะไม่ได้เกี่ยวกับทางด้าน IT สักทีเดียวนะครับ แต่เป็นการ พูดถึงภาพรวม นะครับ
ครับ
เรามีสองสามเรื่องที่จะคุยนะครับ แต่เดี๋ยวเรื่องแรกนี่จะเป็นเรื่อง
ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็น Facility Management Life Cycle
Life Cycle
นะฮะ
นะครับ
ครับ
ลองมารับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวถ้าช่วงระหว่างที่พูดคุยถ้าผมมีคำถามอะไรขออนุญาตสอดแทรกนะ
ได้ได้ครับครับ
มีอะไรบ้างครับ Life Cycle ที่อยากจะเล่าให้เราฟังเชิญครับ
ครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ จะแชร์เรื่องของที่มาที่ไปว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมี Facility Management นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้วิชาการเป๊ะนะครับ
ครับ
นักวิชาการอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแต่ว่าอยากแชร์ให้ฟัง
อันนี้ประสบการณ์ภาคการปฏิบัติ
ใช่ภาคการปฏิบัตินะครับคือผมเนี่ยอยู่ทางด้าน
ที่พบมา
ทั้ง งานก่อสร้าง
ครับอ๋อ
นะครับ เพราะว่าจบโยธามาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการ ตั้งแต่ก่อสร้าง testing ระบบส่งมอบอาคาร
อืม
แล้วผมก็เข้าไปอยู่ในส่วนที่เป็น Facility Service ที่ไปรับมอบอาคารมาจากเขาด้วย
อืมครับครับ
แล้วก็ไปอยู่ในส่วนของที่เขาจะ renovate อาคารด้วย
ปลูกสร้างบ้านมาแล้วย้ายเข้าไปอยู่
โอ้ย้ายเข้าไปอยู่เสร็จปุ๊บบ้านเก่าปุ๊บเอาจะ renovate นู่นนี่นั่นนะครับ renovate เอาคนออกจากบ้านเอาไปเช่าบ้านที่อื่น
ประมาณ อ่า จัดการเองเลย ครับ
เสร็จปุ๊บ renovate เสร็จเอาคนมาจับยัดใส่
โอเค
นะฮะแล้วก็ run ต่อไปเรื่องของการทำ
โอเค
MA ต่างๆนะฮะ
ก็เลยเห็น life cycle ทั้งภาพรวมโอเค
เลยเห็น life cycle แล้วนะฮะว่า จริงๆแล้วว่ามัน มีผู้มีความรู้บางท่าน
ครับ
ก็เคยเดินมาถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ คุณนัทเคยมองไหมว่าตึกที่สร้างอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าในทั่วโลกเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะอยู่ได้สักกี่ปี
อ่า
แล้วเราจะต้องทำ FM หรือว่าทำ maintenance ไปเนี่ย มันต้องถึงขนาดไหน150 ปี
อ่าอ่า อ่าอ่า
200 ปี
จริงๆแล้ว life span ประมาณเท่าไหร่ที่เขา
จริงๆจริงๆ life span เนี่ยถ้าพูดถึงอายุของคอนกรีต
standard ทั่วโลก อ่ะ ครับ
นะครับมันก็อยู่ประมาณสัก 80-90 ปี
อ๋อโอเคไม่ถึงร้อย
ที่ไม่ถึง100หรอกครับนะครับแต่ว่าอันนี้คือระยะปลอดภัยเนาะระยะปลอดภัยแต่ว่าบางที่อาจจะบอกว่าเอ้ย
โอเค ครับครับ
อาคารผมตั้ง200 ปีแล้วยังอยู่ได้โอเคมันแล้วแต่ condition
อืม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 
แล้วแต่ environment แล้วแต่การใช้งานการ
การใช้งาน การ maintenance
บำรุงรักษาการ maintenance ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะเกิดตึกขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆ
อืม
day one ปุ๊บสร้างเสร็จแล้วก็เข้าไปอยู่
ครับ ครับ
มันก็มาตั้งแต่การเก็บ requirement
อืม
สำรวจพื้นที่
อืม
ออกแบบ
ครับ
นะแล้วก็ เริ่มประมูล เริ่มก่อสร้างอะไรต่างๆซึ่ง
อืม อืม
life cycle แรก
ครับ
เฟสแรกเนี่ยก่อนจะเกิด
ครับ
ตึกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมมีความเห็น เคยเสนอผู้บริหารบางที่ไปบอกว่า
ครับ
เอ สมมติว่า บริษัทเนี้ยเขาเคยมีอาคาร A ที่เขาใช้มา 10 ปี
ครับ
เขามี lesson learn จากอาคารที่เขาใช้มา 10 ปีแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
โอเค ต่อมาจะไปสร้าง building ที่ 2เป็น tower 2 ผมก็เลยเสนอว่า
ครับ ครับ
เป็นไปได้ไหมครับ เราจะไปเก็บข้อมูลมาจาก facility management ที่เขาทำตึกแรกมาให้เราเนี่ย
อ่า
10 ปีมาแล้วอ่ะมัน
ครับ
Data มีค่ามากเลยนะ
นะ
เรารู้แล้วว่าออกแบบห้องประชุมอย่างเงี้ยไม่ work หรอก
ครับ
แอร์หนาวไป
อืมอืมอืม
หรือ กินไฟ
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้มันไหลอยู่ใน
ครับ
facility หมดแล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าในสมัยก่อนนะมันยังไม่ได้เป็นดิจิตอลครับ
ไม่มีการเก็บข้อมูลเท่าไหร่
ไม่มันเก็บข้อมูลแต่ว่ามันเก็บใน Data Sheet
อ๋อโอเคครับ
พอเป็น Data Sheet เป็น paper เนี่ย กว่าจะไปสืบค้นมันยาก
แล้วก็ประมวลยากด้วย
แล้วก็ประมวลยากด้วยนะครับ
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยก็คุยกับผู้บริหารผู้บริหารก็รับลูกนะ บอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวผมให้ทางฝ่ายบริหารอาคาร
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบตึก
อืมอืม
น่านะครับ ก็พบว่าอันนี้เรื่องจริงนะ ผมไม่ได้พูดแบบเกินเหตุนะ
ครับ ครับ
คืออย่างตึกที่ผมเคยอยู่เนี่ย มีคนมาออกแบบ
อืม
renovate ให้
อืมอืม
เขาเขียนแบบ
ครับ
ห้องประชุม
ครับ
ปรากฏว่าหลังห้องประชุมเดิมเนี่ยมันเป็น cooling tower
อืม
สาม cooling ใหญ่ๆเขาออกแบบห้องประชุมมาปุ๊บ200ที่นั่ง
อืมอืมอืม ครับ
คุม cooling tower หมดเลย
ครับ
แล้วก็ส่งแบบมาให้ดูแล้วนะ
อืม
ผมจะทำงี้ ผมก็ในฐานะตอนนั้นเป็น Facility Manager อยู่
ครับ
ก็เลยยกมือถามในที่ประชุมบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว cooling ผมหายไปสามอันน่ะ
อืม
พี่ย้ายผมไปไหน ผู้ออกแบบตอบว่า อ้าวเหรอครับ ผมไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าหลังห้องประชุมมันมี cooling tower อยู่ด้วยแสดงว่าอะไรครับ
อ่า
คุณออกแบบคุณก็ไม่มาดูหน้างานนะ
อืม
คุณก็ไม่มาถาม Facility Manager ว่า พี่พี่พาผมไปดูตรงนี้หน่อย
ครับ ครับ
มันเคยเป็นอะไรอยู่ ผมจะออกแบบนี้
อืมอืม
แสดงว่าเนี่ยปัญหาเรื่องการออกแบบแล้ว
ครับ
นะฮะว่าหนึ่งผู้ออกแบบอาจจะไม่ได้มาดูหน้างานจริง
อืม
อาจจะฟังแต่ ข้อมูล
ข้อมูลมา
อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แล้วไม่ได้ไปย่อยไม่ได้ไป analyze นะเพราะนั้นพลาด
ครับ
พลาดขึ้นมา
อืม
คราวนี้ถ้าวันนั้นลูกค้าไม่มีเราอยู่
ครับ
ไม่มี FM อยู่ ลูกค้าก็ไม่ทราบ
ครับ
ก็ปล่อยเลย
อืมอืม
นะก็จะเกิดการแก้ไขแบบขึ้น งานลดงานเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆซึ่งอันเนี้ย
ครับ ครับ
มันเป็นวงจรที่เกิดจากผู้ออกแบบเขาไม่มีประสบการณ์
อืมอืม
นะ หรือบางครั้งเนี่ย อยู่องค์กรใหญ่ ๆ มาที่หนึ่ง
ครับ
เป็นห้างสรรพสินค้า
ครับ
จะออกแบบ cooling tower เหมือนกัน
ครับ
บอกอ่ะคุณนัทผมยัด cooling tower ไว้ตรงมุมเนี้ย
อืม
ผมก็เรียก facility manager ที่เป็นลูกน้องมาบอก วางได้ไหมครับตรงเนี้ย facility manager พี่นัทถ้าวางตรงเนี้ย แล้วมันจะระบายความร้อนยังไง
อืมอืม
เพราะมันต้องระบายความร้อนด้วยอากาศ
ครับ
ตรงนั้นมันเป็นจุดอับอากาศ
อ่า
เงี้ย
โอเค
เราก็เพิ่งอ๋อเออใช่ ตรงนั้นมันไม่ควรวาง เราก็เลยต้องไปบอกผู้ออกแบบว่าย้ายเหรอพี่
ครับ
อย่าวางไว้ตรงนี้เลย
อืมอืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ Facility เขาช่วยเราได้
อืม
เขาช่วยเราได้ อันนี้ไม่ได้เชียร์ในมุมของ Facility นะครับเพราะว่า
ครับครับ
ผมเองผมก็อยู่ทุกๆวงการแล้วละในเรื่องของ
ครับ
building management เนี่ย
อืม
แต่ว่าตอนนี้กำลังจะบอกว่าผู้ออกแบบหลาย ๆ ที่ก็อย่ามั่นใจมากนัก
ครับ
ว่าโอเคฉันออกแบบอาคารมาเยอะแล้วนู่นนี่นั่น
อืมอืมอืม
อาจจะใต้น้ำตื้นก็ได้
ครับ
บางทีต้องศึกษาข้อมูลให้พร้อมนะฮะ
ก็จริงๆแล้วก็คือเปิดรับข้อมูล
เปิดรับข้อมูล
นะจากหลายๆภาคส่วนที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องอะนะครับ
ใช่ครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า Facility Management เนี่ยเขาเป็นผู้ดูแลตึก
ครับ
เขาเป็นคนแก้ปัญหา
อ่าอ่า
เขาอยู่กับมันเนี่ย 24 ชั่วโมง
ครับ
ผู้ออกแบบออกแบบในกระดาษปุ๊บ ประมูลได้ปุ๊บ อ่ะ สร้างตามนั้น approve แบบ
อืมอืม
as build drawing นู่นนี่นั่น shop drawing เสร็จปุ๊บ เขาก็ไม่ได้อยู่กับตึกแล้ว
ใช่ครับ
นะ เพราะฉะนั้นคนที่เฝ้าตึกจนตึกหมดอายุเนี่ย
อืม
คือ Facility Management
รู้รู้จริงอันนี้อ่า
แน่นอนรู้จริงแน่นอนจากเขาเรียกเป็น user
ครับ
end user
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกวงการที่มีการดีไซน์
ครับ
จะต้องฟังเสียง end user ก่อน
end user ผู้ใช้งานโดยตรง
นะเพราะงั้น ไม่งั้นเราไม่รู้จะดีไซน์แบบไหน
ถูกต้องครับ
ชอบไหมเหมือนเราอยากรับประทานอาหาร เราอาจจะบอกที่บ้านบอกช่วยทำอาหารให้รับประทานหน่อย แต่ว่าที่
อืม
บ้านก็ถามว่า หวานแค่ไหน เผ็ดแค่ไหน เปรี้ยวแค่ไหน เค็มแค่ไหน
ครับ
เช่นเดียวกัน มันจะได้ออกมารสชาติกลมกล่อม
ครับ
ตามสิ่งที่เราอยากได้จากสิ่งที่เราอยากกิน
อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้นวงจรแรกเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเรื่องของสเปควัสดุ
ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ถูกบีบด้วยงบประมาณอีกแหละ
งบประมาณอ่า
งบประมาณอีก บางครั้งการลดสเปคมากเกินไปเนี่ย ผลในระยะยาวเนี่ยมันตกอยู่ในห้วงของการใช้อาคาร
ครับ
นะครับ เพราะว่าโอเค ปี 2 ปีแรกอยู่ใน warranty period อ่ะไม่มีปัญหา
อืม
ใช้ไปเถอะเหมือนรถใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
วิ่งไป
ยังไงก็ได้
น้ำมันเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
อ่าอ่า
ไม่พังหรอกนะแต่ว่าพอมันเริ่มแก่เริ่มเก่า
ครับ ครับ
ความสนใจตรงนี้มันเลยต้องมาดูว่า เอ๊ะ ใช้ไปสัก 5 ปี มันต้อง renovate แล้วนะ
อืม
เราอาจจะต้อง เขาเรียกว่ามีเป็นเขาเรียกว่า design cycle เหมือนกัน
ครับ
ว่าเอ๊ะมันจะอยู่ยั่งยืนนานไปอีกเท่าไหร่
ครับ
โดยเฉพาะส่วนประกอบที่สำคัญแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการใช้งานเล็กๆน้อยๆของลูกค้าครับ
ครับ
เช่นเอ้ยถ้าทำกันสาดแบบนี้ไม่ได้ น้ำมันย้อนมันเข้ามาในตึก
อืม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 
อย่างเงี้ยเราก็อย่าไปดีไซน์อย่างนั้นสิ
ครับ
บางคนผู้ออกแบบบางคนบอกโอ้ผมดีไซน์มา10 ปีแล้วผมทำอย่างนี้แหละ
เน้นความสวยงามอย่างเดียว
ปรากฏว่าตึกที่เขาทำมันไม่ได้ไปอยู่ในภูมิภาคที่มีฝนตกชุก
อ่า อืม
เพราะนั้นมันก็ไม่ได้มีลมพายุหรืออะไร
ครับ
บางครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นผมไปสอนจระเข้ว่ายน้ำนะแต่
อ่าอ่าอ่า
เป็นว่า ตั้งต้นที่คนใช้งาน
ครับ
แล้วถามเขาจริงๆว่าเขาต้องการอะไรคือถ้าคุณไปถามเจ้าของเงิน
อืม ครับ
หรือว่าคนที่อยากได้อาคารอ่ะ
เราต้องลด
เขาตอบเรื่องแบบนี้ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ตอบเรื่องแบบนี้ไม่ได้เขาก็จะบอกว่าผมอยากได้ห้องเท่านี้นี่เหมือนเราสร้างบ้านนะครับ
ครับ ครับครับ
เขาตอบได้แค่ว่าเขาอยากได้บ้าน concept แบบนี้แต่พอลงในรายละเอียดแล้วอะ
อืมอืม
กลับมาถามทาง Facility นิดนึง ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างไร
ทั้งสองส่วนเลยทั้งขั้นตอนการดีไซน์
ครับ ครับ
นะที่บอกว่าตั้งแต่ออกแบบตกลงกันเลยออกแบบจนกระทั่งดีไซน์แล้วก่อนที่ดำเนินการก่อสร้างต่างๆ
ครับ ครับ
Key takeaway ก็คือว่าต้องฟัง end user
ฟัง end user
นะฟัง end user แล้วฟังคนที่ก็จะดูแลตรงนั้นต่อ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสักครู่ที่พูดถึงว่าเป็นโปรเจกต์ที่2ที่อยู่คู่กับโปรเจกต์แรก
ใช่ ครับ
โอ้มีข้อมูลตัวแรกเนี่ยโอ้ดีมากเลย
มันมี lesson learn อยู่แล้ว มันแล้วอย่างเงี้ยก็เลยจะพูดถึงประโยชน์ของทางพี่ภูสิทธิ์ว่า
ครับ
ถ้าเรามีการเก็บ สมัยนี้รู้สึกจะเป็นเขาเรียกว่าระบบ BIM นะ
อืม
Building Intelligence
ครับ
Management
ครับ
ตัวเนี้ยมันบูมมากเกี่ยวกับทางด้านก่อสร้าง
อืม
คือเขาเก็บ Data ตั้งแต่ตึกเกิดนะครับดีไซน์มายังไงออกแบบยังไง
ครับ
as built เป็นยังไง อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อมาสืบค้นข้อมูลได้
ครับ
แต่อีกทางหนึ่งที่ควรจะมีการเก็บ Record ก็คือเก็บไว้ในระบบอย่างที่พี่ภูสิทธิ์
ครับ
กำลังทำอยู่เนี่ย
ครับผม
นะครับมันจะเป็น Big Data ที่ดี
อืม
ที่เราสามารถที่จะ query มันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
เราอยากรู้ว่าเอ๊ะสมมติเราจะออกแบบบันไดเลื่อนที่เป็น outdoor
อืม
เราเปลี่ยนมา3ยี่ห้อแล้ว อย่าไปเลือกใช้ยี่ห้อนี้เลย
อืม
เพราะมันไม่ทน
ครับ
อย่างเงี้ยเราได้เสียตังค์ครั้งเดียว
ก็ล้วนแล้วแต่ประสบการณ์นะเป็นตัวสอนเราทั้งนั้นเลยใช่ไหม
รู้สึกประสบการณ์ ระบบพี่ภูสิทธิ์จะจัดเก็บไว้ให้ว่าเฮ้ยบันไดเลื่อนยี่ห้อนี้พังเดือนเว้นเดือนเลย
ครับ ครับอ่าใช่
พอมาเปลี่ยนอีกยี่ห้อนึงพัง2เดือนที
อืม
เปลี่ยนมาอีกยี่ห้อนึงเฮ้ยไม่เสียเลยแสดงว่าเราได้
อ่า
solution แล้วเราได้คำตอบแล้วเราต้องเลือกยี่ห้อนี้แหละ
ได้แล้ว ครับ อืมอืมอืม
ตึกใหม่เราก็เหมือนกันเราเอาอันนี้แหละ
ครับ ก็ไม่ต้องไปหาตรงไหนละไม่ต้องเอออืม
อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปหาตรงไหนแล้ว มันสามารถ make decision ได้แบบ
ครับ
ตรงที่สุดแล้ว ข้อมูลเหล่านี้เพราะเรามี
ครับ
Data เป็นของตัวเอง
อ่า
เราไม่ได้ไปอ้างอิงที่อื่น
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วเราก็ยินดีที่จะสมมติถ้าเป็นตึกที่2ที่เราจะสร้างเนี่ย
ครับ
เราก็ยินดีมอบข้อมูลเนี้ยให้กับผู้ออกแบบไป
แน่นอน
เขาจะได้ไม่ต้องไป trial error เนาะ
อืมอืมอืม
ไม่ต้องไปย่ำความผิดเดิมๆ
ใช่ครับ
ที่มันเคยมีประสบการณ์มา
คือเสนอมาก็ไม่อาจจะมีหลักการมีอะไรต่างๆแต่ถ้าหากว่าเอาตัวประสบการณ์ก็จะผู้ใช้งานจริงแล้วแถมมีข้อมูลด้วยโอ้อันนี้จะช่วยทำให้
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วเรา predict ได้ครับพี่ประสิทธิ์ว่าเฮ้ยบันไดเลื่อนตัวนี้มันใช้ได้แค่10ปี
ครับอืม อืมอืม
เดี๋ยวเก็บเงินไว้นะ
ครับครับ
ทุก10ปีจะต้องเปลี่ยนบันไดเลื่อนตัวนี้
ต้องมีโอเค
นี่คือความสำคัญของ
ครับ
information ต่างๆที่อยู่ใน
อืม อืม
phasing ต่างๆครับ
ครับครับ
ตั้งแต่การออกแบบเนาะแล้วก็มาถึงเรื่องของการเข้าไปสู่ในห้วงการก่อสร้างแล้ว
อันนี้จบเรื่องการออกแบบแล้วนะนี่ life cycle step แรกนะครับเรื่องของการออกแบบเนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้ว
จบเรื่องการ ออกแบบแล้ว ครับ ครับ
นะก็คือประโยชน์ก็คือว่าถ้าหากว่าสามารถ เอาข้อมูลที่มีเก็บไว้ก่อนหน้านั้นมาใช้ประโยชน์จะทำให้การตัดสินใจในช่วงการดีไซน์
ครับ ถูกครับ
ดีขึ้น
ถูกครับ
อันนี้เรากำลังเข้าสู่ step ถัดไปคือ
step ต่อไปคือการที่เราเอาแบบที่ออกแบบถูกต้องแล้วเนี่ย
ครับ
มาประมู
อืม
ลที่จะหาผู้รับเหมามา
โอเค
ครับอันนี้ก็ วงการก่อสร้างเขาจะรู้กันดี
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมปากเสีย
อืม <laughs> อันนี้แชร์กันแชร์กัน
คือจริงๆแล้วอะครับ ในวงการก่อสร้างเนี่ยก็มีเรื่องของการแข่งขันสูงมาก
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการหั่นราคาอะไรต่างๆครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมว่าคงต้องเป็นการเขาเรียกว่า ตัดสินใจที่มีข้อมูล backup
อืมถูกต้อง
เยอะๆหน่อย
ครับ
ว่าเราจะเลือกผู้รับเหมาที่เขาเสนอราคามาเนี่ย สมมติว่า มัน ราคาประมูล ที่ประมูลได้เนี่ยมันต่ำกว่าราคากลางเยอะ
อืม
เราต้องตั้งข้อสันนิษฐานไว้แล้วว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างเนี่ย
เขาจะทำไหวจริงหรือเปล่าอ่า
เขาจะทำไหวจริงหรือเปล่านะเพราะว่าจากประสบการณ์ในการก่อวงการก่อสร้างเนี่ยทิ้งงานกันมาก็เยอะในส่วนของผู้รับเหมา
เอ้ผมจะถามหน่อยดิตรงเนี้ยโดยปกติแล้ว
ครับ
norm อะนะที่ในท้องตลาดเนี่ย
ครับครับ ครับ
ระหว่าง technical กับ pricing เนี่ยเขาให้
ครับ
weight ยังไง
หมายถึงในการตัดสินใจที่จะเลือกใช่ไหมครับ
ในการตัดสินใจ ที่จะเคาะเนี่ย
ปกติเนี่ยถ้าเป็นงานราชการที่ผมเคยรับราชการมาก่อน
มันจะมีอะไรบ้างมี technical แล้วมี reference ด้วยป่ะ
โอเค
technical reference แล้วก็ตัวpricing เขาให้หลักเกณฑ์ยังไง
ครับ ในงานราชการก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่ามันเป็นเหมือน best practice ที่ทุกคนเอาไปเลียนแบบได้นะครับงานราชการเนี่ยเขาจะมองว่าถ้ายื่นประมูล
อืม อ่า ครับ
โอเคราชการจะทำแบบมาให้ก่อน
อืม
แล้วก็จะเขียน TOR
QR
ทำ Bank BOQ ไว้ให้นะครับอันนี้ผู้รับเหมาก็มาซื้อซองไป
ครับผม ครับ
แล้วก็ไปทำการบ้าน
ครับ
หยอดราคามาโน่นนี่นั่นประมาณราคาดูเรื่องของเทคนิคการก่อสร้างนำเสนอมา
อืม
อันนี้เวลานำเสนอจะแยกซองเป็น2ส่วน
ครับ
ส่วนเทคนิค
ครับ
กับส่งราคา
อ่าฮะ
นะครับ เราจะ ราชการจะพิจารณาซองเทคนิคเสมอ
โอเค
นะดูว่าบริษัทนี้ใช้เทคนิคการก่อสร้างอะไร เคยประสบความสำเร็จในการก่อสร้างตึกอะไรมามีแบ็คลิสต์หรือเปล่า
ครับ
นะมีเสียงตอบรับที่ดีไหมกับหน่วยงานราชการ แล้วสุดท้ายค่อยมาเปิดซอง
อืมอืมอืม
นะครับคือถ้าสมมติ ซองเทคนิคไม่ผ่านก็กลับบ้านไป
สมมุติว่าผ่านหมดเลยนะเทคนิคผ่านสามเจ้า
ครับ ครับ
เขาจะเคาะตัวที่ต่ำสุดหรือเปล่าครับ
ไม่เสมอไป
เพราะว่าอาจ
ไม่เสมอไป
จะเทคนิคแต่ว่าคะแนนสูงกว่า
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นคณะกรรมการพิจารณาผลเนี่ยเขาจะมองหลายมุม
อ่า ครับ
เขาไม่ได้มองแค่ราคาอย่างเดียว
โอเค
นะซึ่งอาจจะต่างกับสมัยก่อน
อืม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 
เรามองราคาเป็นที่ตั้งใช่
เคาะราคาอย่างเดียวใช่
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น lesson learn
อืม
ที่ทางราชการอาจจะรู้แล้ว ว่าเฮ้ยการที่ได้ผู้รับจ้างที่ต่ำสุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบ
อืมทิ้งงานอะไรต่าง
ทิ้งงานหรือว่า อาจจะมีประสบการณ์ในการก่อสร้างน้อย
ๆครับ
ทำให้เสียเวลาในการก่อสร้างมันก็จะไปพันกับเรื่องของงบประมาณ
อืม
มันก็บวมมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับหรือบางที่ก็ทิ้งงานไปเลย
ครับ อืม
ครับอันนี้เป็นข้อเสีย
โอเค
การทิ้งงานต้อง detail นิดนึงว่า ทิ้งงานไปเนี่ยสมมติของ100 บาท ทิ้งสร้างไป50 บาททิ้งงานไปปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปเอาอีกคนนึงมาทำต่อแล้วเขาคิดเราอีก50 บาทนะ
อืม
เขาต้องคิดค่าความเสี่ยงก่อนว่าไอ้50 บาทที่ทำแล้วทิ้งงานไปแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
โอเค อืมอาจจะทิ้งอะไรไว้ใช่ไหม
ถ้า <laughs> เขาต้องคูณความเสี่ยงตรงนั้นน่ะบวกกับสิ่งที่ยังเหลืออยู่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความลำบากใจกระอักกระอ่วนของเจ้าของตึกแล้วว่าเอ๊ะ
ครับ
แล้วฉันจะจบงบประมาณที่ตรงไหนอะนะฮะ
อืม มันจะไม่ใช่ตามแผนแล้วล่ะ
มันจะไม่ใช่ตามแผนละมันเคยเป็น200
เออเออ
ล้านมันไม่ใช่แล้วมันอาจจะเป็น350
ครับ
ล้าน
อืม
อย่างเงี้ยเพราะว่าบริษัทเก่าไม่รู้ทิ้งอะไรไว้บ้าง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้
ครับ
เป็นข้อคิดการเลือกผู้รับจ้าง
อันนี้อยู่ในขั้นตอนการประมูล
ขั้นตอนการประมูลการเลือกผู้รับจ้าง
นะครับ life cycle เพิ่งมาสองเองนะอัน
life cycle มา 2เอง
อันดับต่อไปครับอันดับต่อไป
พอประมูลมาได้แล้วเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Big Project เนี่ย
ครับ
เขาจะมีเรื่องของการจ้าง consult
โอเคครับ
นะครับคือผู้เจ้าของตึกเนี่ยไม่มีเวลามานั่งเฝ้ามานั่งแอปพูฟวัสดุหรือว่าแอปพูฟแบบหรอกเขาก็จะจ้าง consult เข้ามา
consult มีหน้าที่อะไรครับ
consult มีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
อันนี้เอาในภาคปฏิบัตินะ
ครับครับครับ
แต่ถ้า consult วางตัว มี consult สองประเภท consult ที่เป็นเพื่อน
ครับ
กับ consult ที่เป็นศัตรู
อืมโอเค
<laughs> ส่วนใหญ่แล้วจากประสบการณ์ผมถ้า consult ที่เป็นศัตรูน่าจะ มีสิทธิ์แตกหักกันได้
อืม
ก็หมายถึงว่าทะเลาะทั้งผู้รับเหมา ทั้ง subcontract ทั้งอะไรเงี้ยคือไม่ยอมเลยอะไรอะไรผิดนิดเดียวไม่ยอมไม่ยืดหยุ่นไม่ช่วยเหลืออะไรกันนะครับ
ครับ ครับ
กับ consult ที่เป็นเพื่อนเหมือนเป็น partner
อืม
consult ที่เป็น partner เหนื่อยหน่อย
ครับ
เพราะบางทีอาจจะต้องจูงเหมือนจูงเด็กน้อยข้ามถนนนะ
คอยดันคอยดัน
คอยดันคอยอุ้มคอยอะไร
อื
ถ้าเขาวิ่งไม่ไหวก็อุ้มมา
ม ครับ
ไปด้วยกัน
อ่าอ่า
เนี้ยเราเลยต้องมาพิถีพิถันเรื่องการเลือก consult ด้วยนะ
ครับ
ว่า consult ก็ต้องเป็นบริษัทที่เก่งนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเลือก consult อะไรก็ได้ง่ายๆ เพื่อที่จะมี someone แค่มาเดินในไซต์งานให้ผู้รับเหมาเขาเกรงใจ
อืมอืมอืม
อันเนี้ย เสียเงินเปล่าครับ
ครับ
ไม่ต้องจ้าง ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องจ้าง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นพอต้องจ้าง consult ก็ต้องจ้าง consult ที่มีประสบการณ์ แล้วเราก็ต้องคิดแล้วว่า consult เนี่ยเขาจะพาผู้รับเหมารอดไปกับตัวเขาด้วย
อืม
เพราะสุดท้ายแล้ว consult เนี่ย consult กับผู้รับเหมาจะอยู่กันวินาทีสุดท้ายที่ส่งมอบ
ครับจนจบอ่ะ
จนจบ
อ่า
หรือในระยะเวลา retention
ครับ
ก็ต้องอยู่ด้วย
อีกช่วงหนึ่งอ่า
ช่วงหนึ่งก็ต้องอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ ความสัมพันธ์ของ consult เนี่ยก็ควรจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ ผู้ออกแบบด้วย
อืม
มันก็ลากไปที่phase หนึ่งเพราะว่า
อ่าอ่าย้อนกลับไป
ถ้าเราได้ผู้ออกแบบไม่ดี
ครับ
เขาไม่ยอมเชื่อฟัง consult เลยอ่ะ consult บอกอย่าทำอย่างนี้เลยพี่หน้างานมันไม่ได้พี่แก้แบบเถอะ
อืม อืม
ไม่จะเอาอย่างเงี้ย
ถ้า
เรียบร้อยครับ
อย่างนั้น consult มาก่อนดีไซเนอร์ไหมครับ
จริงๆตามระบบอะ consult ไม่ได้มาก่อนดีไซเนอร์ครับ
เออแต่ว่าสามารถที่จะกลับย้อนกลับไปที่ดีไซเนอร์เพื่อที่จะให้เขาแก้แบบให้โอเค
consult ไม่ได้ ใช่ครับ เพราะนั้นทำไมผมถึงเสนอ ตอนที่ผมอยู่องค์กรหนึ่งอะทำไมผมเสนอผู้บริหารว่าเรายังไม่ต้องจ้าง consult ใน phase ของการก่อสร้าง ในการออกแบบหรอก
ถ้าเอาแบบ
เราใช้ Facility Manager นี่แหละ Management เนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ย
โอเค เก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลเขาช่วยได้นะเพราะมันยังไม่ได้ลงมือทำ
อืม ครับ
มันแค่เป็นการออกแบบ
ครับ
นะครับ แต่พอมาถึงใน phase ของการเริ่มก่อสร้างแล้วอะ
ครับ
ก็ต้องมี consult
อืม
ที่เขาประนีประนอมอะ
อืม
ประสานงานได้ 360 องศา
ครับ
ได้ทุกคน
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องไม่มีนอกมีในด้วยนะ
โอเค
อันนี้ยาก
ต้องเป็นมืออาชีพ
ต้องเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพแล้วก็เป็นกาวใจให้ทุกคน
เป็นกาวใจให้ทุกคนนะครับ
โอเค
เพราะว่าคือในวงการนี้ถ้ามีเรื่องเงินมาเมื่อไหร่ก็พัง
ครับ
พัง พังนี่คือไม่ได้พังพวกเขานะ
อืม
พังเจ้าของตึก
ทางเจ้าของหมดหมดเท่าไหร่ก็หมดแล้วนะ
พังเจ้าของตึก ถูกครับ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของซิกแซกนู่นนี่นั่นเอา
อืมอืมอืม
วัสดุไม่ได้คุณภาพมายัด
ครับ
ใส่นู่นนี่นั่น มันก็ทำให้ เจ้าของตึกที่จะอยู่กับมันไปอีก 80 ปีเนี่ย
ครับต้องแบกมาเลย
ต้องแบกภาระไปเรื่อยๆนะครับ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เล่าข้าม step
ครับผม
ถ้าในห้วงการก่อสร้างไม่ดีนะครับ มันก็จะเริ่มแย่ตั้งแต่เรื่องการ test ระบบ
ครับ
test ระบบเรามีการ test ระบบแบบเป็นส่วนๆ
ครับ
เรามีเป็น test ระบบแบบ test ใหญ่
อืม
เอาทุกระบบมารวมกันนะครับ เรียกว่า commissioning test
Commissioning อ่า
เรามีเรื่องของการทำส่งมอบตึกให้กับลูกค้า
อืม ครับ
อย่างเงี้ยถ้าก่อสร้างไม่ดี มันจะกระทบหมดเลยนะ
อืม
สุดท้าย ลูกบอลร้อนๆลูกนี้
ครับ
มันจะมาตกอยู่ในหน้าตักของ FM
ครับ
นะเพราะว่าทุกคนผ่านหมดแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ทุกคนผ่านหมดแล้ว
ร้อยละร้อยตัวละ
ลอยตัวแล้วนะฮะตอนนี้งาน FM อ่ะอย่างที่ผมเรียนพี่ภูสิทธิ์ไปเมื่อ EP ที่แล้ว
ครับ
เรื่องการควบคุม Quality ของงาน FM เนี่ย บางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้บอกว่าเราอยู่ในวงการ FM แล้วเราจะเข้าข้าง FM นะ
ครับ
ผมมองว่าบางอย่างอะครับ มันป้องกันได้มันแก้ไขได้ตั้งแต่เฟสก่อสร้างเอ้ยตั้งแต่เฟสออกแบบเลยอะ
ออกแบบเลยเนอะอืมอืมอืม
ทำไมไม่ทำกัน ทำไมต้องปล่อยให้มันมาตกอยู่หน้าตักเราเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็มองว่าเวลาเราประมาณราคาในการให้ service
ครับ
FM service เนี่ย เราก็ประมาณราคาใน standard
อืมอืมอืม
ตึกทั่วๆไป แต่เราไม่ทราบครับว่าตึกที่มีปัญหาซ่อนอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะมาหาเราเมื่อไหร่
เออเออ
นะเพราะฉะนั้น งบประมาณในการบริหารจัดการการวางคนให้เหมาะกับงาน
อืมอืม
หรือการเขาเรียกว่าเดินสำรวจหน้างานเนี่ย
ครับครับ
เราเลยพลาด
อืม
เราเลยพลาด เพราะเราไม่รู้ว่าไส้ในมันซ่อนอะไรไว้
ครับครับ
นะ พอมันเริ่มบวมเริ่มปูด เริ่มรั่ว เริ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยภาระมาตกกับ FM ละ
อ๋อแล้วรื้อไปจริงๆแล้วต้องผิดพลาดตั้งแต่ตอนดีไซน์ละ
ก็มีส่วนเยอะนะ
นี่นะผม
ครับ
ทำให้ผมนึกถึงเคสนะ
ครับ
ของเมื่อหลายปีก่อนนู้นนะเรื่องของการทำความสะอาดกระจกที่สูงเพราะว่าพอดีผมอยู่ในวงการหนึ่งด้านนี้
ครับครับ ครับครับครับ
ที่ต่างประเทศนะครับก็จะมีเคสประมาณว่าอันนี้ทางฝั่งนะฮะต่างประเทศเลยประเทศที่พัฒนาแล้วด้วย
ครับ ครับครับ
นะครับมีดีไซน์ของการทำ facade คือกระจกข้างนอก
ครับ
สวยงามมาก
สวยงามมาก
แต่ทำความสะอาดไม่ได้
อ่า
นะครับแล้วก็ไม่มีกลไกที่สามารถทำความสะอาดอะไรต่างๆได้เลย
ครับ อ่าครับ
แล้วเวลาผ่านไปที่ได้ยินมาตอนหลังนะครับก็คือว่าออกมาเป็นรูปกฎหมายเลย
ครับ
เพราะว่าพอทำความสะอาดไม่ได้ก็ต้องพยายามหาทางที่จะทำ
อ่า
แล้วมันมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยเพราะว่ามันไม่มีอะไรปัจจัยที่มา
อ่า ครับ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 
ตรงนี้ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนหลังมาหลังจากนั้นน่ะกลายเป็นกฎหมายที่ควบคุมตอนที่คุณจะ install หรือว่าออกแบบดีไซน์ต่างๆต้องเอาในเรื่องของการดูแลมันนั้นมาเป็นส่วนประกอบ
ครับ อ่า ถูกครับ ถูกครับ
อาจารย์ทำให้นึกถึงตรงนั้นไปเลยเนี่ยนะอืม
ใช่ครับ ตรงนี้ขยายความพี่ภูสิทธิ์นิดนึง
ครับผม
งานราชการส่วนใหญ่
อืม
เรามีงบสร้าง เรามีงบซ่อมแต่เราไม่มีงบดูแล
อืม อ่านะโอเค
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยเวลาเราคิดนะฮะแนวคิดของเราควรจะเป็นอย่างนี้คือเราจะ
ครับ
build up system อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราควรจะนึกถึงการ maintenance มันก่อน
ครับ
ออกแบบให้มันสวยหรู ซับซ้อน complicate มาก
ครับ
มันก็ทำให้เวลาต้นทุนในการ MA หรือ maintenance มันเนี่ยมันสูงไปด้วย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเตรียมไว้แค่เรื่องของเงินในการก่อสร้าง
อืม
แต่ไม่ได้เตรียมเงินในการ maintenance ไว้
ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามีงบเรื่องของ maintenance เนี่ยอาจจะทำให้งบซ่อมเนี่ยน้อยลงใช่ไหม
ถูกครับ ถูกครับคือ
แล้วก็ life span ก็ยาวขึ้น
ใช่ครับใช่ครับคือมันก็
นะครับอืม
relate กันไป
ครับใช่
นะมันไม่สามารถแยกส่วนกันได้นะครับครับ
ครับผมอืมอืม
ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวนะเรามาถึงตรงเมื่อสักครู่นี้ ยังไปไม่ถึง facility
ยังครับยังเรากระโดดข้ามมาให้เห็นภาพก่อน
นะ เดี๋ยวจะยาวเกินไปหรือเปล่าเราลองมีอีกช็อตหนึ่งอีกสัก
ครับ
EP หนึ่งตอนนี้เราจบที่ตรงไหน
ได้ได้ครับ
ก็ปลูกสร้างแล้วก่อสร้างแล้วใช่ไหม
เราก่อสร้างแล้วเรากำลังจะ hand over แล้ว
กำลังจะ hand over นะ
เราจะ hand over แล้วครับ
เดี๋ยวเราไป hand over ในคลิปหน้า
ครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ